สวัสดีทุกคน วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับ 4D Printing ว่ามันคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
4D Printing คืออะไร คือนวัตกรรมที่ผู้ใช้สามารถกำหนดรูปร่าง สมบัติ การทำงานให้เป็นไปตามความต้องการ โดยวัสดุกลุ่มนี้จะเรียกว่า Smart Material หรือวัสดุอัจฉริยะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมี 4D Printing ทุกอย่างจะมีขนาดที่เล็กลง นักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้พัฒนาวัสดุเนี่ยให้มีขนาดเล็กลง โดยอาศัยการพับตัวนะคะ การหดตัวหรือบีบอัดวัสดุเข้าด้วยกัน เมื่อใช้งานนะคะ ก็จะค่อยๆให้ปัจจัยภายนอกเนี่ยกระตุ้นให้คืนรูปร่างเดิม ตัวอย่างโครงสร้างตามภาพนะคะ สามารถลดปริมาณพื้นที่ในการจัดเก็บได้ สมบัติการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เนื่องด้วยข้อจำกัดในการใช้งานของผลิตภัณฑ์ในปัจจุบันนะคะ ต้องออกแบบรูปร่าง ขนาดและสมบัติของวัสดุให้สอดคล้องกับการใช้งาน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะพบปัญหาการออกแบบที่ซับซ้อน ผลิตไม่ได้ หรือไม่มีวัสดุแข็งแรงที่ต้องการ ในขณะที่ Smart Material สามารถกำหนดสมบัติได้ทุกส่วน ไม่จำเป็นต้องเท่ากันทุกชิ้น เช่น มีทั้งส่วนแข็งที่รองรับแรง และส่วนอ่อนที่ดูดซับแรง พร้อมรูปร่างที่ซับซ้อนในชิ้นเดียว 4D Printing ที่น่านำมาประยุกต์ใช้งานนะคะหนึ่งเลยระบบท่อในอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากโรงงานขนาดเล็กเนี่ยแค่ระบบดับเพลิงนะคะ รวมกันก็คือหลายกิโลแล้วนะคะ เกิดจากการออกแบบให้มีแรงดันและอัตราการไหลที่เหมาะสมตามความต้องการ ซึ่งถ้าหากวัสดุที่นำมาทำเป็นท่อเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตามอัตราการไหลหรือปริมาณก็จะช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ การซ่อมแซมตัวเองเมื่อมีรอยรั่วนะคะ รอยแตกหากวัสดุที่ใช้นะคะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ และส่งข้อมูลแจ้งเตือนไปยังผู้คุมได้ก็จะช่วยลดเรื่องของอันตรายเนี่ยไปได้เยอะเลยค่ะ 2นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ประกอบเองอัตโนมัตินะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียนะคะ ซึ่งผู้ซื้อเนี่ยต้องเป็นคนประกอบเองทั้งหมดนะคะ ถ้าในอนาคตนะคะ เราสามารถแกะกล่องชั้นวางแล้วทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันประกอบด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถเป็นไปได้ในอนาคตค่ะ 3 เลยนะคะ อุตสาหกรรมทางการแพทย์ แพทย์นะคะสามารถปรับปรุงโมเลกุลสูตรของยานะคะ ให้เข้ากับคนไข้นะคะ และอีกหนึ่งการใช้งานนะคะ ก็คือเป็นยาแบบดิจิตอลนะคะ คือสามารถส่งข้อมูลเข้าไปภายในของคนไข้เนี่ยแล้วส่งกลับมาหาแพทย์นะคะ แบบเรียลไทม์เลยนะคะทำให้การรักษานะคะเป็นไปได้อย่างเหมาะสมและตรงโรคกับของคนไข้มากที่สุดค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะก็ 4 นะคะ การใช้งานในสภาวะแวดล้อมนะคะที่ไม่ปกตินะคะ น จากวัสดุ 4D นะคะสามารถเปลี่ยนรูปร่างนะคะให้มีขนาดเล็กลงกว่าปกติแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของการพัฒนาการสำรวจพื้นที่อวกาศนะคะให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น เนื่องจากสามารถพกพาอุปกรณ์นะคะไปได้ หรือผู้ใช้เนี่ยสามารถดัดแปลงอุปกรณ์หน้างานนะคะ ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์1ชิ้นเนี่ยอาจเป็นไปได้ในเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายการใช้งานมากขึ้นค่ะ
การพิมพ์แบบสี่มิติเพิ่งได้รับความสนใจในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งในอดีตการพิมพ์แบบสามมิติทำได้เพียงขึ้นรูปทีละเป็นชั้นๆ ตามที่เราต้องการได้ แต่ไม่สามารถเพิ่มคุณสมบัติอื่นๆได้ เหมือนการสร้างวัสดุธรรมดาขึ้นมาเท่านั้น ไม่มีความซับซ้อน แต่ว่าการพิมพ์แบบสี่มิติมีความพิเศษกว่าแบบสามมิติตรงที่ สามารถตอบสนองต่อแรงดัน อุณหภูมิ หรือเวลาได้ จึงถือเรียกว่าเป็น smart material หรือวัสดุธรรมชาติ วัสดุดังกล่าวคาดว่าจะมีประโยชน์ในทางประยุกต์ใช้ในการแพทย์ เช่น การเปลี่ยนหลอดเลือดเทียม เนื่องจากสามารถขยายหรือหดได้เหมือนหลอดเลือดจริง การพิมพ์แบบสี่มิติยังเพิ่มคุณสมบัติพิเศษที่การพิมพ์แบบสามมิติทำไม่ได้ คือทางฟิสิกส์และทางเคมี ทำให้การพิมพ์แบบสี่มิติ เป็นการศึกษาวัสดุที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริง เหมือนในหนังไซไฟ ซึ่งยังไม่มีใช้ในปัจจุบัน